จัดมาให้แล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้พิเศษสุดๆนะครับ จัดโปรโมชั่นก่อนสิ้นปีใหม่นะครับ เอาไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ Chevrolet Captiva ปี สองพันแปด นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ สมัยป้ายแดงเกือบ สอง ล้านนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ขับสอง เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เดิมๆนะครับ ไม่ติดแก๊ส ใช้น้ำมันล้วนนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาด ได้รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะครับ ไปใช้งาน มีแอร์หลังให้พร้อมนะครับ ใครมองหารถกลับบ้านก่อนปีใหม่อยู่นะครับ ลองดูคันนี้นะครับ รถพร้อมส่งถึงบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ มีกี่คันก็หมดนะครับ Chevrolet Captiva ปี สองพันแปด นะครับ ตัวนี้สีเทานะครับ รถสวยนะครับ ได้ไปขับใช้งานได้เลยนะครับ ภายในเบาะหนังสะอาด แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ แอด แอดมาคุยกันได้เลยนะครับ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ฟังก์ชันใช้งานได้ปกตินะครับ ออปชั่นให้มาแบบจุใจเลยนะครับ สำหรับเจ้า Captiva นะครับ ตอนป้ายแดงราคาค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้เป็นมือสองนะครับ ราคาพอเอื้อมถึงก็จัดนะครับ ราคานี้มีกี่คันก็หมดนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ Chevrolet Captiva ปี สองพันแปด นะครับ รถสวยใสนะครับ เอาไปขับใช้งานกันนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคานี้สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ เอกสารครบเล่มพร้อมโอนนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งให้นะครับ ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหน เราไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ โอเคครับผมฝากด้วยครับ